สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านเก่า เอฟ ซี ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ อ่านี่ครับ วันนี้เราก็มีพระสมเด็จนะครับ มาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆกันนะครับนะ ครับมีวันนี้มีมาประมาณ สิบแปด องค์นะครับนะอ่ะนี่ครับ ครับสนใจนะครับ อ่าช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับนะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ไปพบกับรายการที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ หากผมเลื่อนกล้องเดินกล้องเร็วไปนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดปรับความเร็วในการเล่นได้เลยนะครับนะ กดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วกดเลือกความเร็วในการเล่นนะครับ อันนี้ครับรายการที่หนึ่งนะครับนะ ห้าร้อยบาทครับเรา ราคาห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนะ อี พี นี้นะครับ นี่ครับรายการที่สองครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับเนื้อยุบย่นเลยนะครับนะ นี่ครับด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับรายการที่สองนะครับนะ เอาห้าร้อยบาทครับ ไปรายการที่สามครับ หลังนี่ยุบย่นเลยนะครับ เกตทะลุซุ้มนะครับ ด้านขอบนะครับ ครับจะมีเม็ดมวลสารนะครับนะ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับนะ ก็หลังแบบยุบย่นเลยนะครับ ครับรายการที่สามนะครับ อ่านี่ครับเอาห้าร้อยบาทครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สี่นะครับ นี่ครับอืมพี่ดูนะครับ ตรงนี้เกศทะลุซุ้มนะครับ นะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับ รายการที่สี่นะครับนะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะ ครับ ด้านข้างด้านขอบนะครับ ยุบย่นกันเลยทีเดียว อ่ะนี่นะครับ รายการที่สี่นะครับนะ เอาห้าร้อยบาทครับ <coughs> อ่ะนี่ครับ องค์นี้นะครับเป็น พิมพ์สังคตินะครับนะ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับนะ ครับมวลสารนะพี่นะ มวลสารนี่ จัดจ้านมากเลยครับ นี่นะครับรายการที่ห้านะครับ เอาห้าร้อยบาทครับ รายการที่หกครับ นี่ก็ด้านหลังนี่ยุบย่นเลยนะครับ มีเส้นรองนั่งด้วยนะครับ ครับค่าปูนเปลือกหอยขึ้นเลยนะครับนะ รอยยุบย่นนะครับ ครับรายการที่หกนะครับ ห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับนะ ทักไลน์มาปิดได้เลยนะครับนะ ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ ดูหากดูไม่ชัดนะครับ ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะส่งให้ดูเลยนะครับนะ เพราะว่าบางทีผมลงคลิปไปนะครับมันยังไม่ชัดนะพี่นะ มันต้องรอ YouTube ประมวลผลนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่แปดครับ ครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีครับ ครับ ตรงนี้จะออกโซนหนึกๆนะพี่นะ นะครับเนื้อจะออกแบบหนึกๆครับ เมื่อวานผมลงคลิปไปหกองค์นะครับปิดหมดเลยนะครับนะ เอ่อ รายการที่แปดนะครับห้าร้อยบาทครับ เดี๋ยวต้องถามแล้วก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะครับทักมาถามว่ามีอีกไหม <laughs> มีอีกไหมนะครับเดี๋ยวผมต้อง ไป บ้านลุงอีกอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวถ้าได้มา ก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับนะ อดใจรอกันหน่อยนะครับ อ่าอันนี้นะครับ รายการที่เก้านะครับ นี่ครับคาบกุขึ้นนะครับโอ้โห ว่าพอดีว่ามีพี่ๆหลายท่านเลยนะครับที่พลาดไปนะครับเมื่อวานนะครับ ผมลงไป สิบเอ็ดโมงหรือไงนี่แหละครับ ไม่ถึงแค่สองชั่วโมงนะครับปิดเรียบร้อยเลยครับ นี่นะครับคาบกุนะครับ เก่าๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาสไปบ้านลุงอีกนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปดูอีกนะครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับนะ นะครับมีคราบกุนะพี่นะคราบกุเต็มเลยนะครับนะ ครับเชื้อรานะครับนะ รายการที่เก้านะครับเอาห้าร้อยบาทครับ ไปรายการที่สิบนะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ นี่ครับ รายการที่สิบนะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับ ไปรายการที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่ครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ครับมีตรงรักแร้ด้านขวามีเนี่ยครับชายจีวรด้วยนะครับ ครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะเอาห้าร้อยบาทครับ พิมพ์เกตบัวตูมนะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพิมพ์เกตบัวตูมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับใบหูชัดเลยนะพี่นะ ซอกรักแร้ด้านขวานี่ครับ มวลสารนะครับนะเนี่ยครับ รายการที่สิบสองนะครับนะพิมพ์เกตบัวตูมนะครับเอาห้าร้อยบาทครับ ไปรายการที่สิบสามครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกตสะบัดผิวเลยนะครับนะ ดูเกตนะครับ เอียงไปด้าน <coughs> เอียงไปด้านซ้ายเลยนะครับ ครับมีเส้นรองนั่งนะครับ เท้าชัดนะครับ ครับมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับ มวลสารเห็นชัดๆเลยนะครับนะ รายการที่สิบสามครับเอาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ อืมนะครับขอบข้างนี่ยุบย่นเลยนะพี่นะ ขอบข้างยุบย่นเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เป็นริ้วๆเลยนะครับนะริ้วๆขีดแนวนอนนะครับ รอยกดพิมพ์นะครับอ่ะ รายการที่สิบสี่นะครับ เอาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ที่ผมไอนะครับพอดี หวัดลงคอนะครับใกล้หายแล้วครับ อาจจะพูดได้ไม่ค่อยไม่เต็มที่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ครับพิมพ์ เจ ดี นะครับ ครับรายการนี้นะครับ ขอห้าร้อยบาทครับผม <coughs> ต่อไปรายการที่สิบหกครับ เมื่อกี้รายการที่สิบห้านะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะพี่นะ มีเม็ดกรวดด้วยนะครับ มวลสารครบเลยนะครับนะ ตรงนี้นะครับ ครับหากพวกพี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพระสมเด็จเลื่องชื่อไว้ด้วยนะครับนะ ช่องเราจะมีมาแบ่งปันกันอีกนะครับนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ครับรายการที่สิบหกนะครับห้าร้อยบาทครับ ครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับและมีโอกาสที่จะปิดพระได้ก่อนใครนะครับนะ นี่รายการที่สิบเจ็ดครับ เนื้อองค์นี้นะครับจะออกโซนแบบ เน่าๆหนึกๆนะพี่นะ นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับรายการสุดท้ายนะครับ ครับองค์นี้นะครับจะออกโซนหนึกๆนะพี่นะ เนื้อแบบเหมือนเปียกๆอะพี่ อ่ะนี่นะครับรายการที่สิบแปดนะครับนะ นี่ครับอย่างสวยเลยนะครับนะ แตกลายโซนแบบหนึกๆเปียกๆนะครับนะ เอาห้าร้อยบาทครับ ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับนะ แคปเราไปค้นหาได้เลยนะครับนะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จ อี พี นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ